สวัสดีครับวันนี้ร้านออรุ่งเรืองนะครับก็พามาดูนะครับ เครื่องแยกหินนะครับ ยี่ห้อ มิซูชิตินะครับ ของญี่ปุ่นนะครับเป็นมือสองดั้งเดิมระบบไฟฟ้าก็จะเป็นไฟสองร้อยนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องค่อนข้างใหญ่นะครับไฟสองร้อยสามเฟสนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็แปลงเป็นใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบนะครับ single phase บ้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองแยกหินนะครับตัวนี้นะครับ สิบเม็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ เดี๋ยวลองเทใส่นะครับ เดิมคือจะเป็นเครื่องนะครับเครื่องสีข้าวแล้วก็ท่อก็หย่อนลงตรงนี้เลยนะครับ กำลังการผลิตตัวนี้ก็อยู่ที่สามร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะมี ชุดตะแกรงร่อนข้างในนะครับก็คือจะคอยทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มีไซโคลนนะครับ เป่าทำความสะอาดชุดหนึ่งนะครับพวกดอกหญ้าเศษฝุ่นเล็กๆนะครับ จะลงมาทางท่อนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นฝุ่นเล็กๆ นะครับ ลมเบาๆนะครับเป่าเศษฝุ่นต่างๆ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ข้าวออกด้านหลังนะครับ ตัวหินก็ถูกเขย่านะครับ เขย่ามาเก็บไว้ที่ด้านท้ายเครื่องของตัวถาดนะครับ เราก็ควรจะเคลียร์นะครับทุกๆชั่วโมงนะครับ เปิดเคลียร์ข้าวชุดนี้ ลองมานับดูนะครับ สองแล้วนะครับ สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สิบนะครับ ก็เคลียร์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีปนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรุ่นนี้ก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับก็คือมีชุด ไซโคลนนะครับเหมือนดักฝุ่น ออกทางด้านหลังเครื่องนะครับจะเป็นเหมือนตะแกรงร่อนอยู่ข้างในนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับสวัสดีครับ